อาลัยสุดยอดดาวยั่ว เคยเข้าฉากเลิฟซีนกับบรู๊ชลีทำให้เป็นที่รู้จักไปทั่วโลก อีกข่าวเศร้าของวงการบันเทิง เมื่อวันที่ 27 พฤษภาคม 2564 อดีตเซ็กซี่สตาร์เมืองไทย อย่างต่ายมาลารินบุนนาค เสียชีวิตลงอย่างสงบ ด้วยโรคหัวใจในวัย 71 ปี มีการจัดพิธีทางศาสนาที่วัดหลักสี่ คำว่าดาวยั่วมาจากคำว่าเซ็กซี่สตาร์ปัจจุบันใช้คำว่าดาราเซ็กซี่บ้าง หรือเซ็กซี่สตาร์บ้าง ทับศัพท์ไปเลย ดาวยั่วคือบทบาทหนึ่งของหนังไทยครับ ไม่ใช่คำเรียกเพื่อแสดงการดูหมิ่นดูแคลน เกียรติและศักดิ์ศรีของลูกผู้หญิง อย่างที่ใครบางคนเข้าใจเซ็กซี่สตาร์หรือดาวยั่ว ซึ่งพอนำมาใช้ในบริบทของสังคมไทยในสมัยนั้น หมายถึงผู้หญิงที่กล้านุ่งน้อยห่มน้อย แต่ไม่ถึงขั้นเปลือย เหมือนอย่างในยุคสมัยปัจจุบัน ดาวยั่วจึงมักถูกกำหนดบทบาทในหนัง ให้รับบทเป็นผู้หญิงไม่มีศีลธรรม ไร้คุณค่า ไม่รักนวลสงวนตัว หมกมุ่นเรื่องอย่างว่า ดังนั้น ดาวยั่วในหนังจึงถูกวางให้เป็นหญิงไม่ดี เป็นตัวร้าย เป็นตัวอิจฉา คอยยั่วยวนพระเอก และกลั่นแกล้งนางเอกต่างๆ นานา ไม่มีพวกเธอ หนังก็คงจืดชืด เนื้อเรื่องก็คงเดินไปไม่ต่างอะไรกับการเล่านิทานกล่อมเด็กก่อนนอนเท่านั้น และที่สำคัญที่สุด ดาวยั่วเป็นเพียงบทบาทการแสดง เป็นเพียงการแสดงเท่านั้นสำหรับดาวยั่วเบอร์ต้นๆของวงการหนังไทย ก็มีปริยารุ่งเรือง ฉายาอกเขาพระวิหาร แก่นใจมีนักนิตจอมใจจริน ผู้กล้าเปลือยท่อนบน ดลนภาโสภี โขมพัฒน์อัธยา ฉายาโป๊แต่ไม่เปลือย ปริมประภาพร วาสนาชลากร สิริขวัญนันทสิริ รุ้งลาวันศรีปฏิมากูล และตายมาลารินบุญนาคก็คือหนึ่งในนั้นครับ มาลารินบุญนาค ดาราเซ็กซี่หรือดาวยั่วชื่อดังของหนังไทย มีชื่อจริงนามสกุลจริงว่า ดนุลดา สวัสธนบาล ชื่อเล่นกระต่าย เกิดเมื่อวันที่ 18 มิถุนายน 2494 ที่กรุงเทพมหานคร เป็นลูกสาวของธิดาบุญนาค นักตอบปัญหาชีวิต และปัญหาเรื่องเพศชื่อดัง ในหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ ต่ายมาลารินมีพี่น้อง2 คน เธอเป็นลูกคนโตมีน้องชาย1คน ส่วนสูง 164 เซนติเมตร การศึกษาจบชั้นมศ.3 จากโรงเรียนพระหฤทัยคอนแวนต์จึงไม่แปลกใจว่าทำไมเธอถึงร้องเพลงฝรั่งได้ไพเราะ และมีน้ำเสียงภาษาอังกฤษได้เป๊ะเวอร์ขนาดนั้น จากนั้นเธอก็ไปเรียนต่ออาชีวะชั้นสูง ที่กรุงเทพโพลีเทคนิค เข้าวงการจากการเข้าประกวดนางงาม และชนะได้รับตำแหน่งมิสออดัสประจำปี 2512 จากนั้นเข้าประกวดนางสาวไทยปี 2512 แต่ไม่ผ่านเข้ารอบ 5 คนสุดท้าย เข้าถึงแค่รอบ 15 คนสุดท้ายเท่านั้น ซึ่งในปีนั้น วารุณีแสงสรินาวิน เป็นผู้คว้ามงกุฎนางสาวไทยไปครองได้สำเร็จ ต่ายมาลารินเข้าสู่วงการหนังไทยในปี 2513 ด้วยผลงานหนังเรื่องแรกในชีวิต คือเรื่องทุ่งมหาราชปี 2513 จากบทประพันธ์ของเรียมเอง หรือมาลัยชูพินิจสมบัติเมธานีกับสุทธิสาพัฒนุชแสดงนำซึ่งเรื่องนี้นอกจากดาวยั่วดวงใหม่อย่างต่ายมาลารินบุนนาคแล้ว ยังมีนกเริงรำพากับเนตรดาวนภาพันธ์มาร่วมสร้างสีสันด้วย ได้ป๋าสออัศนจินดาเจ้าเก่าเป็นผู้กำกับการแสดง ทุ่งมหาราชต่ายมาลารินรับบทตัวอิจฉาแนวเซ็กซี่ ด้วยรูปร่างหน้าตาและฝีมือการแสดงที่เข้าขั้น เรียกได้ว่าใจถึง เธอจึงแจ้งเกิดเป็นเซ็กซี่สตาร์ดวงใหม่ได้สำเร็จ และมีชื่อเสียงโด่งดังมากขึ้น เมื่อมาจับคู่กับแอ๋วโขมพัฒน์อัธยาเซ็กซี่สตาร์อีกคน ผู้มีสโลแกนว่าโป๊แต่ไม่เปลือย อย่างที่กล่าวไปแล้ว ในหนังเรื่องลมรักทะเลใต้ ปี 2514 สมบัติเมธานี เพชรราชวราช แสดงนำ เรื่องนี้ทั้งมารารินและคมพัฒน์ต้องมีฉากตบตีกัน กลิ้งไปมาบนชายหาด จนผ้าผ่อนหลุดลุ่ย กลายเป็นอีกฉากจำของหนังไทย และเป็นที่ฮือฮามากในยุคนั้น นับแต่นั้นเป็นต้นมา เธอก็ได้กลายเป็นเซ็กซี่สตาร์แถวหน้าของวงการหนังไทย มีผลงานเล่นหนังต่อเนื่องมากมาย หนังโทรทัศน์เรื่องไกรทองปี 2513 ออกอากาศทางช่อง 7 ภายหลังได้ตัดต่อใหม่ และ blow up ฟิล์มให้เป็น 35 มม เพื่อฉายในโรงใหญ่ในปี 2515 พร้อมทั้งเปลี่ยนชื่อหนังจากไกรทองเป็นเรื่องชลวัน ต่ายมาลารินได้ร่วมแสดงด้วย รับบทเป็นวิมาลา ต่ายมาลารินเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากในยุคนั้น ถึงกับได้รับโอกาสแสดงหนังต่างประเทศ ร่วมกับนักแสดงชายคนดังระดับโลกอย่างบรูซลี ในหนังเรื่องไอ้หนุ่มซินตึง ปี 2514 หรือในชื่อภาษาอังกฤษว่า Fist of Fury เป็นหนังฟอร์มใหญ่เรื่องแรกของบริษัท Golden Harvest ที่ยกกองมาถ่ายทำถึงในประเทศไทยเลยทีเดียว ในเรื่องนี้ต่ายมาลาริน รับบทเป็นหญิงขายบริการที่ไปล่วงรู้ความลับของมาเฟีย ซึ่งเรื่องนี้เธอต้องแสดงฉากเลิฟซีนกับบรูซลี ที่มีการเปลือยท่อนบนในการถ่ายทำด้วย เป็นที่ฮือฮาเป็นอย่างมากในยุคนั้น และหนังประสบความสำเร็จได้ไปฉายที่สหรัฐอเมริกาปี 2516 ทำให้มีคนรู้จักต่ายมาลารินไปทั่วโลก หนังอีกเรื่องที่สร้างชื่อให้กับต่ายมาลารินก็คือ เรื่องม้ามืด ปี 2513 เธอรับบทดาวยั่ว มีฉากเลิฟซีนกับชุมพรเทพพิทักษ์ต่ายมาลารินเป็นนักแสดงที่ประสบความสำเร็จในอาชีพ และได้ประทับรอยมือรอยเท้า เป็นดาวดวงที่ 14 ณ ลานดารา หอภาพยนตร์แห่งชาติ เมื่อวันที่ 2 สิงหาคม 2551 ต่ายมาลารินบุนนาคจากพวกเราไปเมื่อวันที่ 27 พฤษภาคม 2564 สิริอายุ 71 ปี ขอร่วมไว้อาลัย และร่วมแสดงความเสียใจกับครอบครัวคุณต่ายมาลารินบุนนาคมาณที่นี้ด้วยครับ